สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Review App By Lip นะครับ ตอนนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วนะครับ จากที่ตอนที่แล้วเนี่ยเราเล่น Gmail นะครับ แล้วเราเห็นปุ่ม Meet ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เราเลยมาเล่น Google Meet นะครับ โอเค Google Meet เนี่ยเป็นโปรแกรมในการประชุมนะครับ Meet คือพบหมายประชุมนั่นเองนะครับ แล้วก็ ใช้งานแบบนี้นะครับ พอเข้ามาใน Google Meet เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือ New Meeting ก็คือเราสร้างห้องประชุมนะครับกับ Join with Code นะครับ ก็คือ เอาลิงก์ของคนที่เขาแชร์มาให้เราเนี่ยในการเข้าประชุมเนี่ยเหมือนบัตรเชิญนะครับ กดจอยเข้าไปในตามลิงก์นี้นะครับ เอาลิงก์มาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องของการสร้างห้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าลิงก์ตัวนี้มันมาจากไหนนะครับ เข้าไปที่ New Meet นะครับ New Meeting ก็จะมี Get link นะครับ ก็คือเอาลิงก์ที่เราจะสร้างห้องเนี่ยแชร์ไว้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ 2 คือ Start Instant Meeting นะครับ ถ้าเรากดหัวข้อ Start Instant Meeting เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับว่าให้เราสร้างห้องแล้วก็พร้อมประชุมเลยนะครับ 3 คือ Schedule in Google Calendar ก็คือตั้งเวลานะครับ เช่น เราจะประชุมกันสัปดาห์หน้า เราก็เข้าไปเลือกนะครับว่าเราจะประชุมกันวันไหนนะครับ แบบนี้นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับกำหนดนะครับว่าเราจะประชุมวันไหน ประชุมล่วงหน้ากี่นาทีนะครับ แล้วก็ประชุมวันที่เท่าไหร่นะครับ กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันง่ายๆก่อนนะครับที่ New Meet นะครับ แล้วก็ Start Instant เลยนะครับมัน วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่ท่านไม่พลาดความรู้ดีๆ เทคนิคการใช้งานแอปพลิเคชัน เทคนิคการใช้ iPhone เทคนิคการใช้ iPad ให้มันมีประโยชน์มากกว่าที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ